สิบห้า เคล็ดลับเอาชนะความจน หนึ่ง เปลี่ยนวิธีคิด หยุดโทษโชคชะตา แล้วเริ่มรับผิดชอบชีวิตตัวเอง คนรวยคิดเรื่อง โอกาส คนจนคิดเรื่อง ปัญหา สอง ตั้งเป้าหมายทางการเงิน วางแผนระยะสั้นและยาว เช่นหนี้ที่ต้องปลดรายได้ที่อยากได้ เป้าหมายชัดเท่ากับทิศทางชัด สาม ใช้จ่ายน้อยกว่าที่หาได้ จดรายรับรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์ และลดสิ่งที่ไม่จำเป็น อย่าใช้เงินเพื่ออวดให้คนอื่นเห็น แต่จงใช้เงินเพื่อทำให้ตัวเองไม่ทุกข์ในอนาคต สี่ สร้างรายได้เสริม หารายได้หลายๆ ช่องทาง เช่นขายของออนไลน์ ทำฟรีแลนซ์ งานพาร์ทไทม์ อย่าพึ่งพารายได้ทางเดียว ห้า เรียนรู้เรื่องการเงิน ศึกษาเรื่องการออม การลงทุน การจัดงบประมาณการเงินอย่างจริงจัง เพราะเรื่องการเงินไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เพราะความรู้เรื่องเงินเท่ากับ เครื่องมือปลดล็อกความจน หก ลงทุนในตัวเอง เรียนทักษะใหม่ๆ เช่น ทักษะการขายการเขียน การพูดการเขียนโปรแกรม เพราะทักษะมีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สิน ไม่ว่าคุณจะสูญเสียทรัพย์สินไปมากเท่าไหร่ หากคุณมีทักษะคุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เจ็ด ออกจากสภาพแวดล้อมที่ถ่วงเราไว้ เลิกคบคนที่ดูดพลังลบ และไม่สนับสนุนการพัฒนาเรา แต่จงเลือกอยู่ใกล้คนคิดบวกคนขยัน และคนที่เก่งกว่าเรา แปด เริ่มจากสิ่งที่มี ใช้สิ่งที่มีให้เป็นประโยชน์ เช่นความสามารถเวลา อุปกรณ์ อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม เพราะคนสำเร็จทุกคนเริ่มจากสิ่งที่มี เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น จากนั้นจึงเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เก้า หาทุนหาทางไม่หาข้ออ้าง ถ้าไม่มีทุนให้หาความรู้หรือหาคนร่วมมือ โลกนี้มีโอกาสมากกว่าที่คิดถ้าคุณลงมือหา แต่คนส่วนใหญ่นั้นหาข้ออ้างว่าไม่มีทุน จึงไม่ลงมือทำและในที่สุด ทำให้ไม่พบกับความร่ำรวยสักที สิบ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวัน ช่วยให้เห็นภาพการเงินชัดเจนและควบคุมได้ ห้ามใช้เงินแบบเดาสุ่ม เพราะเรื่องการเงินไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่เป็นเรื่องที่ต้องชัดเจนและควบคุมให้ได้ สิบเอ็ด ไม่หยุดเรียนรู้ อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ เพื่อหาความรู้เพิ่ม เพราะยิ่งรู้มากยิ่งหาเงินเก่งหาเงินได้มาก ยิ่งมีช่องทางใหม่ๆมากกว่าเดิม คุณจะเห็นได้ว่ามหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยทั่วโลก ไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้แม้แต่วันเดียว สิบสอง กล้ารับผิดชอบชีวิต อย่าโทษพ่อแม่รัฐบาลหรือใครก็ตาม ยิ่งรับผิดชอบชีวิตเร็ว ยิ่งออกจากความจนได้เร็ว จงเริ่มลงมือทำด้วยมือของคุณเอง สิบสาม คิดแบบเจ้าของไม่ใช่ลูกจ้าง คิดหาทางสร้างสิ่งที่คนอื่นอยากได้ ถ้าอยากรวยต้องเรียนรู้วิธีสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น ไม่ใช่คิดแบบลูกจ้าง เพราะหากคุณทำงานเป็นลูกจ้างเขาคุณก็จะได้เงิน ในปริมาณเท่าเดิม สิบสี่ ให้เวลากับการลงมือทำมากกว่าฝัน คนจนมักฝันเยอะแต่ลงมือทำน้อย หรือไม่ลงมือทำอะไรเลย แต่คุณรู้หรือไม่ว่า ความสำเร็จมาจากการลงมือซ้ำๆ ไม่ใช่แค่ความฝันเพียงอย่างเดียว สิบห้า ฝึกอดทนและวินัย ความสำเร็จต้องใช้เวลา คนที่เอาชนะความจนได้ คือคนที่มีความอดทน คนที่มีวินัยอย่างสม่ำเสมอ และคือคนที่ไม่ยอมแพ้